เป็นผู้หญิงที่ผู้ชายหวงมากค่ะ ลองเช็ค สาม ข้อนี้ดูนะคะ สำหรับการหวงนะคะ หรือว่าการกลัวสูญเสีย กลัวคนคนนี้จะหายไป แล้วก็ไม่อยากให้ผู้หญิงคนนี้ไปไหนเลยนะคะ ก็จากการสัมภาษณ์นะคะ หนุ่มๆ รวมถึงหลายๆเคสนะคะ ก็ทำให้อาจารย์เปิ้ลนะคะ สรุปได้ตามนี้ค่ะ ลองมาเช็คดูนะคะว่าเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์เป็นผู้หญิงที่ผู้ชายกลัวหายหรือเปล่านะคะ หนึ่งค่ะ สวยขึ้นตลอดเวลาเลยค่ะ ก็มีหลายๆคนบอกว่า อุ๊ย ความรักเนี่ยมันไม่จำเป็น มันไม่เกี่ยวกับหน้าตา ไม่เกี่ยวกับอะไร แต่อาจารย์เปิ้ลว่าลึกๆแล้วมันก็มีส่วนเหมือนกันนะคะ ที่เรารู้สึกว่าคนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ย เขาไม่เคยปล่อยตัวเลย เขามีแต่สวยขึ้น ดูดีขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขารู้สึกว่าเป็นคนที่พิเศษ ดูพิเศษตลอดเวลาเลยนะคะ ก็จะทำให้เขารู้สึกว่า เออ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่รักตัวเองนั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้ อ่า เป็นที่น่าสนใจนะคะ ของเพศตรงข้ามและเพศเดียวกันนะคะ ต่อมาสองค่ะ เป็นผู้หญิงที่เก่งขึ้นเสมอเลยนะคะ อาจารย์เปิ้ลเห็นตัวอย่างผู้หญิงหลายๆคนนะคะ พอแต่งงานแล้วหรือว่ามีแฟนแล้วเนี่ย ก็จะไม่ค่อยใส่ใจกับการพัฒนาตัวเอง ไม่ค่อยอยากเรียนรู้เพิ่มเติม ไม่ต้องการ ไม่ต้องการการเก่งขึ้นนะคะ จริงๆแล้วเราต้องการการเก่งขึ้น ต้องการการพัฒนาตัวเอง ต้องการการโฟกัสที่ อ่า การเจริญก้าวหน้าของชีวิต ต้องการการโฟกัสเรื่องการเป็นคนหาเงินเก่งนะคะ เป็นเจ้าแม่แห่งการหมุนเงินเก่งนะคะ ทำนู่นทำนี่คล่องไปหมดเลย ผู้ชายเขาจะห่วงมาก เพราะว่าอะไรรู้สึกว่าคนนี้แหละที่ไปอยู่กับเราแล้วเนี่ยเราจะรอดนะคะ เพราะว่ามีอะไรพึ่งพาอาศัยกันได้นั่นเองนะคะ ไม่ใช่อยู่แล้วรู้สึกว่าถูกดูดกลืนพลังชีวิตไม่ไปหน้าไปหลังไม่มีความกระตือรือร้นนะคะ อยู่ยังไงอย่างนั้นนะคะ สิบปีที่แล้วเป็นยังไง สิบปีถัดมาก็เป็นอย่างนั้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าจะมีหรือไม่มีก็ได้นั่นเองค่ะ อันนี้ต้องยอมรับความจริงนิดนึงนะคะว่าถ้าคุณเก่งขึ้น หาเงินเก่ง เอ่อ เรียนรู้เก่ง แล้วก็พัฒนาตัวเอง มีความมั่นใจตัวเอง มันจะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าคนคนนี้เราจะให้หลุดมือไปไม่ได้แล้วนะคะ ต่อมาข้อสามค่ะ เป็นคนที่คุยง่ายๆ ตรงๆ แล้วก็ชัดเจน คือมีผู้หญิงหลายๆคนเลยชอบเล่นเกม เช่น ชอบเล่นเกมปริศนาคำทาย งอนแล้วก็ไม่รู้ว่าเขางอนไหมหรืออะไรไหมนะคะ ไม่พูดด้วยสามวันนะคะ บางคนเนี่ยที่อยู่ด้วยกันแล้วแบบแยกห้องนอนอะไรอย่างเงี้ย ที่ผู้ชายเขาไม่เข้าใจเนี่ย อาจารย์เปิ้ลเห็นคนที่เลิกคุยกันแยกห้องนอนเนี่ย คือผลลัพธ์สุดท้ายคือเลิกกันนะคะ แล้วทีนี้ถ้าเราเป็นคนที่คุยกันตรงๆ เป็นคนชัดเจน ตรงไปตรงมา เอ่อ ไม่พอใจก็คือบอกไม่พอใจ ไม่ใช่ไม่พอใจแล้วก็เงียบประมาณว่าเธอต้องรู้ตัวเองสิว่าเธอทำอะไรไปอะไรเงี้ย ซึ่งเอาตรงๆนะ ผู้ชายไม่รู้ค่ะ <laughs> เขาไม่รู้ว่าเขาทำผิดหรือเปล่าด้วยซ้ำ แล้วเขาไม่รู้ว่าเขาทำได้ไหม เขารู้แต่ว่าฉันทำอย่างเงี้ย เธอก็เงียบไป ฉันก็ไม่รู้ เธอก็จัดการความรู้สึกตัวเองแล้วกัน เพราะไม่เกี่ยวกับฉัน เธออาจจะอารมณ์เสีย อารมณ์ไม่ดี อาจจะเป็นวันนั้นของเดือนหรือเปล่า เขาไม่รู้จริงๆค่ะว่าเขาผิดไหม หรือว่าทำอะไรที่ขวางหูขวางตาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นคนที่พูดตรงๆ ชัดเจนอย่างตรงไปตรงมา และที่สำคัญนะคะ นิสัยอะไรที่ไม่ดีไม่ชอบก็ให้บอกไป แล้วถ้าเขาไม่ปรับปรุงแก้ไขก็พิจารณาว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ไม่ใช่หมกปัญหาเอาไว้ให้มันข้ามวันข้ามปีจนเสียเวลาชีวิตทั้งตัวเองแล้วก็ตัวเขานะ แล้วผู้หญิงที่เป็นคนกำกวม พูดไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สั่งสมพลังความโกรธเนี่ย ก็ไม่ค่อยเป็นที่ดึงดูดนะคะเท่าไหร่ แล้วเขาก็รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วคุยยากนะ เงื่อนไขเยอะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคุยง่ายๆ ตรงๆ เหมือนผู้ชายคุยกันเนี่ย เขาจะชอบมากเลยค่ะ ต่อมานะคะ ข้อสี่ค่ะ ดูเป็นคนที่ move on ง่ายค่ะ เป็นผู้หญิงที่ move on เร็ว เช่น เออ เรื่องนี้ก็ปล่อยวางได้ เรื่องนี้ก็ปล่อยวางได้ เรื่องนี้ก็ผ่านได้ เฮ้ย ไม่เป็นไร ทำใจได้เร็ว เขาจะรู้สึกกลัว กลัวว่าคุณจะ move on จากเขาไปนั่นเอง แต่ผู้หญิงคนไหนที่แบบอ่อนแอ ฉันขาดเธอไม่ได้ ฉันรักเธอ อยากได้ยินเสียงทุกสิบนาที แล้วก็คอยออดอ้อนตลอดเวลา ตอนแรกๆอะมันดีค่ะ แต่ว่าไปๆมาเราต้องโชว์ความแข็งแกร่งว่า เฮ้ย เราเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่นะ แล้วเป็นคนที่สามารถ move on ง่ายๆ ถ้าอะไรมันไม่สมเหตุสมผล คุณจะพร้อมทิ้งเรื่องนั้นได้ทันที โอ้ อันนี้ผู้ชายห่วงมากค่ะ กลัวมาก กลัวว่าคุณจะหายไปจากชีวิตเขา เพราะว่ารู้สึก move on เร็ว ก็แสดงว่าต้อง move on เร็วจากเราแน่ๆเลยนะคะ เขาก็เลยจะกลัว กลัวที่จะเสียคุณไป กลัวที่คุณจะหายไปนั่นเองนะคะ ห้า ค่ะ ผู้หญิงที่รู้ความต้องการของตัวเองและคนอื่น รู้ว่าความสุขของเราอยู่ที่ไหน และอนุญาตให้ตัวเองได้มีความสุขตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยมีความสุขเป็นสารตั้งต้นด้วยตัวของเราเอง เราก็จะรู้ว่าความต้องการของคนอื่นเป็นยังไง โอ้โห ตัวนี้ตัวไฮไลท์เลยค่ะ ที่ทำให้ความรักเนี่ยอยู่กันยืนยาว คือเราไม่ได้หวังพึ่งพาความสุขจากผู้ชาย เราไม่ได้หวังพึ่งพาความสุขจากใคร แต่เราเป็นคนที่รู้ว่าความสุขของเราอยู่ที่ไหน และเราก็เลือกที่จะมีความสุขได้ทุกสถานการณ์ ในขณะที่เรามีความสุข เราก็จะไม่เบียดเบียนความสุขคนอื่น เราก็จะเข้าใจคนอื่นด้วย ผู้ชายก็เลยกลัวที่จะเสียคุณไปค่ะ ลองเช็คดูสิคะว่าคุณมี ห้า ข้อนี้ไหมนะคะ ใครชอบนะคะ แชร์แท็กค่ะ ติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปฏิตานะคะ และนี่คือจิตวิทยารักค่ะ อาจารย์เปิ้ลเชื่อว่าความรักไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ แต่ว่ามีหลักการนิดนึงนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในความรักค่ะ ประสบความสำเร็จในความรักนะคะ